เอ้า วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ว เฮ้ย ไอ้จ๋อ ไอ้ เดินโกยโกยสบายเลย ไม่กลัว เอ้า โอ้ นี่ โอ้ คนมาหาหยังกิน เอ้า เฮ้ย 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 แหม ทำเป็นขู่ พูดแล้วครับ ไอ้จ๋อ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว อีกตัวมาแล้ว เดินมา เดี๋ยวไฟช็อตเลย เดี๋ยวไฟช็อต เฮ้ย เฮ้ย ดู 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 แหม มันท้าทาย ไอ้แดง กัดมันดิ ท้าทายเนี่ย แดง ดีดี เฮ้ย นู่น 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 ดู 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 ข้างล่างก็หมา ข้างบนก็ลิง อ่ะ ไอ้แดง เร็ว เร็ว นี่ นี่ ข้างบน นี่ มึงมองดิ ดูข้างบนเร็ว ไอ้จ๋อ จับหางเลย ข้างล่างก็หมาครับ ข้างบนก็ลิง <laughs> หมากับลิงเป็นเพื่อนกันล่ะครับ แต่ลิงลงมาเมื่อไหร่ก็เจิงเมื่อนั้นนะครับ เบ้ย หาวนอนมัน ไอ้จ๋อ จ๋อ สบายเลยนะมึงอะ ฮะ เร็ว จ๋อ ถ่ายรูปหน่อยลูก ถ่ายรูปหน่อย ปั๊บ ไอ้จ๋อ เอา อ้าปากแล้ว เอา พูดเอา กระโดดให้ดูดิ เร็ว ถ่ายรูปหน่อยเร็ว แม่ นู่นตัวหนึ่งพี่น้อง สองตัว สามตัว ลิงน้อยพี่น้อง เอ้ย พู้น ขึ้นไปในต้นไม้แล้วไป เข้าป่าไปแล้วพู้น ไปพู้น ไปแล้ว ลิงหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ขี้ดื้อคัก อันนี้บ่ย้านคนเด้อ สบายเลย จับหางถูกบ่ เฮ้ย นู่นตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหนึ่งแอบอยู่ในพุ่มไม้ครับพี่น้อง ลิง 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 เอ้ย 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 มาดิ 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 มา แหม เออ มึงจอบ จอบ จอบ ลูก เอ้ย แหม เอ้ย กระโดดไปแล้วครับ กระโดดขึ้นสายไฟไปแล้ว โอ้ ลิงน้อยเอ้ย โอเค โอเคครับ สวัสดีครับ